ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการปลูกผักปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับในการ วันนี้จะเอาปุ๋ย ปุ๋ยพืชสดนะครับ ปุ๋ยพืชสดเอ่อ ที่ทำไว้นะครับ ปุ๋ยพืชสดหมัก ก็จะเอามาใส่ต้นถั่วพูนะครับ ซึ่งถั่วพูก็ ก็ปลูกไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็แล้วก็เมื่อวานก็ได้มีการมาทำค้างไว้ นะครับ ค้างสำหรับให้ถั่วพูเลื้อยนะครับ ก็ ดูแล้วก็มีความหวังนะครับ ถั่วพูก็ เริ่มติดดอกก็ปลูกได้ไม่นานนะ ก็น่าจะ เอ่อประมาณ ไม่น่าถึงสองเดือนนะครับ ก็เริ่มสังเกตดูเริ่มมีดอกนะครับเนี่ยดอก ดอกเขาเริ่มติดถั่วพูก็เท่าที่ดูก็ ไม่น่าจะปลูกยากนะครับ เพื่อนๆ ใครๆก็น่าจะปลูกได้ เพราะผมก็ไม่ได้เป็น ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกผักปลูกต้นไม้ นะครับ ก็มาหัดหัดปลูก เรียนรู้ไปนะครับ จากเพื่อนๆที่ มีความรู้ที่ แนะนำมานะครับ ก็ทำตามๆไปนะครับ ก็ ก็งามอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่หน้าฝนหรือเปล่า เนี่ยก็เลื้อยขึ้นมาบนนี้แหละ นี่เป็นร้านที่เราทำไว้นะครับ ส่วน สามสี่ ต้นนู้นจะเป็นถั่วถั่วฝักยาว ครับถั่วฝักยาวก็ลงไว้พร้อมๆกันชุดนี้ อันนี้ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าแต่ว่า ก็เห็นมีเริ่มมีดอกนะครับ เริ่มติดดอก แต่ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับ ปลูกปล่อยตามธรรมชาติ แต่เคยลงคลิปไปแล้ว ครั้งหนึ่งก็คือต้นต้นแรกต้นใหญ่นะครับแบบนั้น ปลูกยังไงก็ไม่ออกดอก ถึงวันนี้ก็ยังไม่ออกนะครับ ตัดยอดตัดใบแล้วก็ เอา ผงชูรสแล้วก็ เอ็มร้อยมาลดก็ไม่ออกนะครับ ไม่แน่ใจเป็นที่อะไร ส่วนรุ่นหลังที่ปลูกเนี่ย เริ่มออกดอกนะครับ เริ่มมีดอกแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรเหมือนกัน โอ้นี่ไงอันนี้ออกดอกแต่ว่า ก็มีโอ้โหมด นะครับ <coughs> ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า มดมดมา จะกินซะแล้ว เดี๋ยววันนี้จะนะครับจะเอ่อเอาปุ๋ยมาใส่ ถั่วพูก่อนครับ ก็ปลูกแบบ ธรรมชาติไม่ได้พิธีพิถันอะไรเยอะ เพราะเราปลูกไว้กินเองนะครับ อันนี้ก็จะโรยไว้โคนต้นเลย เดี๋ยวพอรดน้ำหรือว่าฝนตกก็จะชะ ไปยังโคนต้น ถั่วพูเองนะครับ ก็น่าจะดู อันนี้เป็นปุ๋ยพืชสดที่ทำเองนะครับนี่ก็ ราคาเยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะทำให้ผักงามหรือเปล่าแต่ก็ ใช้ก็ใช้ได้อยู่ นะครับ ก็ใส่ไปอย่างนี้เลย อาจจะดูรกๆเลยนะเพื่อนๆแต่ว่า เข้าใจว่า ธรรมชาติก็น่าจะอยู่ร่วมกันได้ระหว่าง ผักที่เราต้องการปลูกแล้วก็หญ้าที่ขึ้นมา ก็ไม่ได้ไม่ได้ถางนะครับปล่อย ตามธรรมชาติเลยเดี๋ยว ถ้ามันไม่มีผลอะไรก็คงจะปล่อยไว้แบบนี้ นะครับไม่มีผลกับต้นถั่วพูก็จะปล่อยไว้แบบนี้ ครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวถ้ามีออกฝักหรือคืบหน้ายังไงก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับปลูกถั่วพูไม่ยากครับ ไม่ไม่ต้องดูแลแล้วก็แมลงก็ไม่รบกวนเหมือนกับถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวค่อนข้างจะลำบาก ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนี่ก็โอกาส จะได้กินก็ ไม่มากนะครับหรือว่าได้กินอาจจะไม่สมบูรณ์ นะเท่าที่ปลูกมา ก็เลยลองปลูกถั่วพูดูนะครับ ก็ โอเคครับเพื่อนๆก็ ขอบคุณสำหรับ ท่านที่ติดตาม รับชม ขอบคุณครับ